ไมล์เก้าหมื่นนะคะ กับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า มิตรมาพร้อมฟังก์ชันที่มาเต็มแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ ห้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สีดำสวยๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีมาให้แล้วเรียบร้อย ฟังก์ชันออปชันมีมาให้ครบเลยนะคะสำหรับตัวนี้กระจกเดิมโรงงานรอบคันเลยการันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอใหม่มาแน่นอนนะคะ ภายในคุมโทนสีดำสวยๆ หน้าจอทัชสกรีนกล้องถอยหลังมีมาให้นะคะ ใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานอยู่นะห้ามพลาดคลิปนี้เลย รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชเพชรยนต์รถมือสองสำหรับวันนี้นะคะจะมีอัปเดตรถ Vios นะคะเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะบอกได้เลยว่าคันนี้ราคาดีและไม่ใช้งานหลักหมื่นเท่านั้นเลยนะคะ กับ Toyota Vios ตัวรองท็อปฟังก์ชันเต็มนะคะ หนึ่งจุดห้า มิตรนั่นเองนะคะพี่ปี สองพันสิบเก้า เลย ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์จัดยอดเต็มคันนี้นะคะ ผ่อนอยู่เดือนละเพียงแค่ ห้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นสำหรับพี่ๆท่านไหนกำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยกับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า มิตรนะคะ ปี สองพันสิบเก้า รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ได้โครงสร้างบอดี้เดิมโรงงานรอบคันเลยนะคะ กระจังด้านหน้าตัวรถได้เป็นสีดำกันชนด้านหน้าอยู่สภาพสมบูรณ์เลยมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีมาให้แล้ว ไฟ daytime running light ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้สวยๆแบบนี้เลยโป่งซุ้มล้ออยู่สภาพเดิมโรงงานนะคะ ได้เป็นแม็กเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ และในส่วนของรายละเอียดตัวดอกยางคันนี้นะคะ พี่ได้ดอกยางปี สองพัน ยี่สิบสอง มาให้แล้วทั้งหมดสี่เส้นเลยนะตัวดอกยางนะพี่เพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่นะคะ ตัวดอกยางยังใช้งานได้ยาวๆอยู่นะคะ แล้วก็กระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถสีดำนะคะ สันเหลี่ยมด้านข้างสวยเดิมโรงงานด้วยนะคะ รายละเอียดตัวรถคันนี้เดิมแท้โรงงานแน่นอนนะคะ กระจกด้านหน้าได้เป็น part เดิมด้วยเช่นเดียวกัน กระจกรอบคันก็ได้เป็น part เดิมโรงงานด้วยนะคะ และเมื่อเปิดคันนี้นะคะ ได้เป็นสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย ตัวรถสวยๆแบบนี้ไม่มีช้ำแน่นอน ภายในคุมโทนสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำตัวรถไม่มีช้ำสภาพรถไม่มีช้ำเลยบอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันเลย หน้าจอทัชสกรีนระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน คันนี้เขามีมาให้ครบแล้วนะคะ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้น ไม่ใช้งานเพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลนะคะ ได้ฟังก์ชันมาครบเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ พี่วันนี้นะคะ มีมาให้แบบสภาพสวยมากนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ เก๊การใช้งานเปิดปิดได้ปกติด้วยนะคะ คันนี้นะคะ พี่ได้เป็นรถมือเดียวรถหน่วยงานปลดระวางด้วยนะคันนี้ได้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ข้อดีของรถหน่วยงานนะพี่นะ เข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งานเลยนะคะ ซอกประตูหัวน็อตอยู่สภาพเดิมโรงงานนะคะ แผงประตูด้านข้างนะคะ สีเรียบเนียนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวด้านข้างไม่มีช้ำกระจกรอบคันได้เป็น part เดิมด้วยนะคะ และในส่วนของรายละเอียดตัวหัวน็อตนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวเสาบีหัวน็อตอยู่สภาพเดิม นะคะ แผ่นเพจเดิมมีมาให้แบบนี้ด้วยนะคะน็อตเดิมๆโรงงานแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ได้ไปยังไงก็คุ้มแน่นอนนะคะ ราคาเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท กระจกรอบคันได้เป็น part เดิม ด้านหลังตัวรถนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยนั่งสะดวกสบายเลยนะคะ แล้วก็ตัวรายละเอียดตัวรถต่างๆเนี่ยอยู่สภาพเดิมแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวกระจกรอบคันได้เป็น part เดิม มือเปิดได้เป็นสีดำด้วยนะคะ สวยๆและในส่วนของรายละเอียดตัวด้านหลังคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานด้วยนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์เลย ไฟท้าย แอล อี ดี กันชนด้านล่างมีแต่ตั้งไฟทับทิมมาให้แล้ว กันชนอยู่สภาพสมบูรณ์เลยกล้องถอยหลังคันนี้มีมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และก็กระจกด้านหลังตัวรถได้เป็น part เดิมเสาอากาศอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะ หลังคาอยู่สภาพเดิมแบบนี้ด้วยนะตัวไฟท้ายนะคะ ทั้งสองฝั่งอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่าได้ไปยังไงก็คุ้มแน่นอนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดฝาท้ายให้ดูนิดนึงนะ ว่าห้องเก็บสัมภาระเนี่ย จะเก็บข้าวของได้เยอะไหม แล้วก็ตัวโครงสร้างเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวนุชพาชมเลยนะคะ อ่ะ เปิดในส่วนของตัวฝาท้ายขึ้นมานะคะ พี่เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันก่อนหัวน็อตนะคะ อยู่สภาพเดิมเลย รอยเมคอาร์คหัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะ รอยกลมๆเดิมๆโรงงานแบบนี้ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางเก็บกระเป๋าเดินทางได้ถึง สี่ห้า ใบเลยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ด้านล่างนะคะยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือมีมาให้ครบเลยนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าซื้อออกไปคุ้มแน่นอนนะคะ กับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า มิตรนะคะ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบเก้า สีดำสวยๆ แบบนี้เลย ฟังก์ชัน ออปชันมีมาให้ครบเลย ราคาดีนะคะ ผ่อน ห้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ภายในสวยๆ แบบนี้นะคะพี่ภายในตัวรถนะคะ บอกได้เลยว่าตัวสภาพไม่มีช้ำเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดด้านหน้ากันนิดนึงนะสำหรับตัวนี้นะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะได้เป็นซอกประตูเดิมนะคะ หัวตัวหัวน็อตอยู่สภาพเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ไม่เคยมีประวัติเปลี่ยนประตูมาแน่นอนนะคะ แล้วก็แผงประตูด้านข้างอยู่สวยๆเดิมๆแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดพวงมาลัยคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ค่อนข้างครบไม่มีช้ำเลยนะคะ ตัวพวงมาลัยเนี่ยเดิมโรงงานด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องโชว์เลยนะคะ ไมล์ใช้งานคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าหลักหมื่นเท่านั้นนะพี่ เก้าหมื่นสามพัน กิโลนะคะ คันนี้ได้เป็นไมล์เดิมโรงงานด้วยนะคะ ไมล์เดิมโรงงานแท้เลยนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ เจ็ด นิ้วแบบนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมระบบ แอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้ กล้องถอยหลังคันนี้มีมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนุชลองใส่ก็อ่านี่ กล้องถอยหลังเห็นได้ชัดเลยนะคะ พี่คอนโซลด้านหน้าสวยๆ และในส่วนของรายละเอียดที่บังแดดอยู่สภาพเดิมนะคะ ไฟหน้ารถเปิดปิดใช้งานได้ปกติด้วยนะคะ ตัวรถค่อนข้างสวยเดิมเลยนะคะ พี่ใครมองหารถประหยัดน้ำมันไว้ใช้งานอยู่นะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ในการใช้งานเลยนะไม่ว่าจะเป็นการใช้งานตัวเอ่อเครื่องนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ประหยัดน้ำมัน หรือว่าภายในห้องผู้โดยสารเนี่ยดีไซน์มาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะไม่ถึงขั้นว่าแคบจนเกินไป นะคะนั่งสามท่านถือว่าไม่ได้แออัดมากนะคะพี่คันนี้หนูบอกเลยว่าการใช้งานมีมาให้ครบเลยหน้าจอทัชสกรีนกล้องถอยหลังนะมีมาให้หมดนะคะแล้วก็ระบบแอร์ออโต้ด้วยไม่ใช้งานนะคะเดิมโรงงานเพียงแค่ เก้าหมื่นสามพัน กิโลนะแต่อย่างที่บอกเลยว่าคันนี้ได้เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ได้เป็นรถหน่วยงานด้วยนะคะข้อดีของรถหน่วยงานเลยนะพี่นะเข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งานแน่นอนนะเพราะฉะนั้นพี่ไว้วางใจในเรื่องของโครงสร้างได้เลยนะคะหนูไม่มีรับรถที่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะคันนี้สวยๆเลยสีดำเดิมนะคะสันเหลี่ยมคมๆรอบคันเห็นได้ชัดแบบนี้นะคะตัวรถสวยๆไฟหน้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาให้แล้วทั้งสองดวงเลยไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวโคมไฟใส่กิ้งสภาพสมบูรณ์จากโรงงานด้วยนะคะใครสนใจนะคะรีบติดต่อสอบถามรายละเอียดมาหาหนูได้เลยนะคะตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมนะคะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องกันนิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้ว่าห้องเครื่องจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะได้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ เดิมแท้โรงงานเลยนะคะเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะตัวสภาพห้องเครื่องคืออยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานรอยโรเมคอาร์คหัวน็อตต่างๆนะอยู่สภาพสมบูรณ์เลยฝากระโปรงเดิมโรงงานแบบนี้นะคะรอยกลมๆเมคอาร์คสติกเกอร์ต่างๆมีติดตั้งมาให้เห็นจากโรงงานเลยนะคะน็อตยึดฝากระโปรงทั้งสองฝั่งอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะคานหน้าก็อยู่สภาพเดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะหัวน็อตแต่ละจุดนะคะพี่ดูได้เลยนะว่าไม่มีการแกะไขงัดแงะหรือว่าขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะสำหรับตัวนี้เรารับประกันรถมาให้แล้วนะคะไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์รถหน่วยงานปลดระวางด้วยคันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มสำหรับใครที่ซื้อกับนุชนะคะในคลิปนี้นะนุชแถมประกันเครื่องเกียร์ให้เลยสองปีนะคะพี่แถมให้เลยสองปีนะคะมูลค่า สามหมื่น บาทนะคะพี่ค่ะวันนี้นุชแถมให้สองปีและถาดรองให้ด้วยนะคะคันนี้ใครอยากได้คิ้วกันศาสตร์เพิ่มเติมหรือว่าอยากได้ของแถมตรงไหนเพิ่มเติมคุยกับนุชได้เลยนะคะแล้วก็น้ำมันเต็มถังวันออกรถด้วยออกรถฟรีดาวน์ทุกคันเลยนะคะกับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เมตรปี สิบเก้า สีดำราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ ห้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะสนใจทักแชทหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถ Vios มือสองเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ